พระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งราชวงศ์อังกฤษถือว่าเป็นพระราชพิธีที่มีบุคคลสำคัญจากทั่วโลกเข้าร่วมงาน รวมถึงประมุขของหลายประเทศที่เสด็จมาเพื่อแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับนี่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นในระดับราชวงศ์ติดตามจากรายงานครับ
The merciful goodness of the Lord, O Christian soul, in the name of God the Father Almighty,
นี่คือภาพสุดท้ายของ
who created thee,
หีบพระบรมศพสมเด็จพระ ราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2
in the name of Jesus Christ,
ที่ ค่อยๆเลื่อนลงไปด้านล่างเพื่อ
who suffered for thee,
ประดิษฐานณโถงฝังพระบรมศพในชั้นใต้ดิน
in the name of the Holy Spirit, who strengtheneth thee,
เคียงข้างพระศพของเจ้าชายฟิลิปพระราชสวามี
in communion with the blessed saints.
พระราชพิธีในครั้งนี้ถือเป็นพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษในรอบหลายสิบปี โดยมีพระประมุขจากหลายประเทศทรงเข้าร่วมพระราชพิธีในครั้งนี้ด้วย สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นในระดับพระราชวงศ์ ได้แก่สมเด็จพระราชาธิบดีฮัสนาโบเกียแห่งบรูไน สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลละเรยาตุดดินอัลมุสตาฟา บิลละชะแห่งมาเลเซีย สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่น สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏาน ที่เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีเลสซีที่ 3 แห่งเลโซโท รวมถึงเจ้าชายอลอยและเจ้าหญิงโซฟีแห่งราชรัฐลิกเตนสไตน์ สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่ 6 และสมเด็จพระราชินีเลติเซียแห่งสเปน ในส่วนระดับผู้นำของประเทศประกอบไปด้วย โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่เดินทางมาพร้อมภรรยา ยุนซอกยอลประธานาธิบดีเกาหลีใต้และภรรยา ส่วนประเทศในอาเซียนที่ได้รับเชิญอย่างสิงคโปร์ส่งประธานาธิบดีเป็นผู้แทนเข้าร่วมพระราชพิธี เวียดนามส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ฟิลิปปินส์ส่งน้องสาวของประธานาธิบดีในฐานะผู้แทนพิเศษ ส่วนประเทศไทยนายพิษณุสุวรรณชดเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอนเป็นผู้แทนประเทศไทย ส่วนเมียนมาไม่ได้รับเชิญ ซึ่งเมียนมามีปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนของชาวโรฮิงญา รวมถึงการทำรัฐประหารของกองทัพเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว เช่นเดียวกับรัสเซียและเบลารุสที่ไม่ได้รับเชิญเช่นกัน สาเหตุมาจากการที่รัสเซียบุกโจมตียูเครน และเบลารุสมีส่วนสนับสนุน ส่วนจีนส่งรองประธานาธิบดีเข้าร่วมในพระราชพิธี ซึ่งก่อนหน้านั้นมีรายงานว่าคณะผู้แทนจีนไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปแสดงความอาลัยหน้าหีบพระบรมศพในเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์ อันเป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรตอบโต้กันไปมาระหว่างสองประเทศ ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 โปรดสุนัขพันธุ์คอกี้และม้า เจ้าหน้าที่จึงนำสุนัขทรงเลี้ยงชื่อว่าแซนดี้และมิวอิก มาชมพระราชพิธีที่ลานด้านหน้าพระราชวังวินเซอร์ เพื่อร่วมอาลัยต่อสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เป็นครั้งสุดท้าย รวมถึงเอมม่าม้าทรงเลี้ยงสีดำที่ได้ร่วมเฝ้ามองขบวนเคลื่อนหีบพระบรมศพที่พระราชวังวินเซอร์ด้วย ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของอังกฤษระบุว่าประชาชนที่เข้าไปแสดงความอาลัยต่อหีบพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ขณะประดิษฐานอยู่ในเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์มีประมาณ 250,000 คน ซึ่งใช้เวลาเข้าคิวนานกว่า 10 ชั่วโมง รวมถึงประชาชนที่ปักหลักสองริมฝั่งถนน เพื่อรอชมขบวนพระบรมศพ ซึ่งบางคนเฝ้ารอแบบข้ามวัน แต่หลายคนกล่าวตรงกันว่าต่อให้นานแค่ไหนก็คุ้มค่าต่อการรอคอย เพราะนี่คือโอกาสที่จะได้เห็นหีบพระบรมศพเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อให้ภาพเหล่านี้ตราตรึงอยู่ในความทรงจำตลอดไป